สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เรื่องขำขันไปครับ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับ กระทรวงการคลังและสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรมบ่นว่า เงินบาทแข็งเกินไป ขอให้แบงก์ชาติทำให้เงินบาทอ่อนลงมา เมื่อวันก่อนนี้เองครับ กระทรวงการคลังและสภาอุตสาหกรรม บอกว่าเงินบาทอ่อนเกินไป ขอให้แบงก์ชาติบริหารไม่ให้เงินบาทผันผวน แข็งไปก็มีปัญหา อ่อนไปก็มีปัญหา ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะบริหารความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนได้อย่างไร เพราะว่าแบงก์ชาติ ไม่สามารถที่จะกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนให้เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายได้ รัฐบาลก็ดี เอกชนก็ดี ผู้ส่งออกก็ดี ผู้นำเข้าก็ดี ล้วนแล้วแต่มีประเด็นที่มองจากของตัวเองได้ แบงก์ชาติอาจจะแทรกแซงบ้างอย่างที่ทำ เมื่อวันพฤหัส แต่ว่า ไม่สามารถที่จะ แทรกแซงเกินกว่าแนวโน้มธรรมชาติหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ ดังนั้น รัฐบาลเองก็ดี เอกชนเองก็ดี เอกชนเองก็มีหลายฝ่ายนะครับ ที่คิดว่าเงินบาทควรจะอ่อนหรือควรจะแข็ง เพราะว่าผลประโยชน์แตกต่างกัน แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความสามารถในการบริหารความผันผวนนี้จะเป็นหัวใจสำคัญ จากนี้ไปจนถึงอย่างน้อยสิ้นปีจะมีความผันผวนสูงในเศรษฐกิจของเรา เรื่องส่งออก เรื่องนำเข้า เรื่องอัตราโต เรื่อง จี ดี พี รวมไปถึงเรื่องเงินเฟ้อ และแน่นอนครับว่าบรรยากาศการค้าการขายการลงทุนทั่วโลกเงินไหลเข้าไหลออก คิว อี ของสหรัฐของญี่ปุ่นจะคึกคัก หรือว่าหดตัวลง ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่ คนไทยเองไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนจะต้องจับตาเฝ้ามองอย่างใกล้ชิดและต้องบริหารกันวันต่อวัน บางเรื่องบางราวชั่วโมงต่อชั่วโมงด้วยซ้ำ เช่นภาวะหุ้นที่ตกเอาตกเอา หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนจากแข็งมากๆมาเป็นอ่อนมากๆอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้การปรับตัวเองบริหารความผันผวน เพราะว่านี่คือหัวใจสำคัญของการที่จะทำให้เราเอาตัวรอด และทำให้ประเทศไทยเราสามารถแข่งขันกับประเทศอื่น สิงคโปร์มาเลเซียซึ่งมีเศรษฐกิจที่คึกคักกว่าเรา ล้วนแล้วแต่สอนให้คนของเขาต้องบริหารความเสี่ยง ความผันผวนด้วยตัวเอง นี่คือหัวใจของอนาคตของประเทศชาติครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม